สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชา CANVA 01 นะคะ หรือเสกกราฟิกสุดปังง่ายๆด้วย Canva นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกราฟิกคืออะไรนะคะ ความสำคัญของกราฟิก คุณค่าของงานกราฟิก และปัญหาของงานกราฟิกค่ะ ค่ะ โดยกราฟิกนะคะก็คืองานการวางแผนทางศิลปะและการทำหัวเรื่องนะคะ โดยรู้ขนาดและสัดส่วนหลักในการออกแบบรวมถึงการใช้สีเป็นองค์ประกอบเพื่อเน้นและดึงดูดความสนใจให้มากขึ้นนะคะ แล้วเป็นการช่วยให้ได้รายละเอียดที่ชัดเจนของวัสดุที่ใช้ประกอบการสอน และยังมีความหมายรวมไปถึงการผนึกภาพ ภาพถ่ายรูปถ่ายอีกด้วยนะคะ ในส่วนของความสำคัญของงานกราฟิกนะคะ จริงๆแล้วมีหลักๆอยู่ด้วยกัน 8 หัวข้อด้วยกันนะคะ ก็คือการออกแบบที่ดีทำให้ข้อมูลที่กระจัดกระจายมีระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนและถูกต้อง ช่วยให้ระบบการถ่ายทอดข้อมูลเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและชัดเจนนะคะ สร้างสรรค์สัญลักษณ์ทางสังคมเพื่อสื่อความหมายร่วมกันนะคะ ช่วยพัฒนาระบบการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หรือช่วยให้เกิดจินตนาภาพนะคะ เกิดมีแนวคิดสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ส่งเสริมให้เกิดค่านิยมทางความงาม ส่งเสริมให้เกิดความก้าวหน้าทางธุรกิจและการพัฒนาประเทศนะคะ และช่วยให้เกิดการเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมค่ะ โดยในส่วนของคุณค่าของงานกราฟิกนะคะ โดยงานกราฟิกที่ดีจะทำให้เห็นถึงความคิดในการออกแบบที่เป็นเลิศนะคะ โดยจะมีอิทธิพลโดยตรงที่จะโน้มน้าวผู้รับข้อมูลให้เกิดความสนใจการยอมรับนะคะ อีกทั้งยังแสดงถึงนะคะ การเป็นสื่อกลางในการสื่อความหมายให้เกิดการเข้าใจที่ตรงกันนะคะทำหน้าที่เป็นสื่อเพื่อให้เกิดการเรียนรู้หรือเกิดการศึกษากับกลุ่มเป้าหมายได้นะคะ ช่วยให้งานเกิดความน่าสนใจประทับใจแก่ผู้พบเห็น ให้เกิดการกระตุ้นทางความคิดและการตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์และทำให้ผู้พบเห็นเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทั้งทางด้านการกระทำและความคิดนะคะ โดยปัญหาหลักๆของการออกแบบงานกราฟิกนะคะ คือ 1 คือผู้ออกแบบไม่มีทักษะในการออกแบบงานกราฟิกนะคะอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะ เมื่อไม่มีทักษะในการออกแบบก็ไม่สามารถทำงานออกแบบกราฟิกได้นะคะ 2 ผู้ออกแบบไม่เข้าใจหลักการในการออกแบบกราฟิกนะคะ ว่าหลักการในการออกแบบต้องมีการใช้อะไรบ้างนะคะ เช่นการใช้สี การจัดวางองค์ประกอบต่างๆนะคะ หรือ 3 ผู้ออกแบบไม่มีอุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับการออกแบบงานกราฟิกนะคะ 4 ผู้ออกแบบไม่มีโปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบงานกราฟิกนะคะ เช่น ยังไม่สามารถใช้โปรแกรม Illustrator หรือโปรแกรม Photoshop ได้นะคะ ข้อที่ 5 นะคะ ผู้ออกแบบไม่มีงบประมาณในการออกแบบงานกราฟิกนะคะ ตัวในส่วนนี้นะคะก็คือไม่สามารถจ้างงานให้นักออกแบบนะคะ สามารถออกแบบงานกราฟิกให้ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นปัญหาของการออกแบบงานกราฟิกเช่นเดียวกันนะคะค่ะ โดยหลังจากจบรายวิชานี้นะคะ ชิ้นงานที่จะได้หลังเรียนนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกจะเป็นหน้าปกหนังสือ หนังสือรุ่นเรียกว่า book cover นะคะ ที่สามารถนำไปใช้กับสมุดเล่มรายงานของนักเรียนนะคะ หรือว่าสมุดเก็บคะแนนต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะคือชิ้นงานนำเสนอหรือ Presentation นะคะ ตัวนี้สามารถนำไปออกแบบเป็นสื่อการเรียนการสอน เป็นสไลด์ในการสอนให้กับนักเรียนได้นะคะ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ และ 3 นะคะคือใบงานหรือว่า worksheet นะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถนำไปออกแบบใบงานให้กับนักเรียนได้เหมือนกันนะคะ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจในการทำชิ้นงานหรือใบงานให้กับนักเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยในรายวิชานี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดหลากหลายหัวข้อด้วยกันนะคะ ก็อาจจะฝากทุกคนนะคะ เรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อเป็นการฝึกฝนตัวเองไปในตัวด้วยนะคะ ยังไงเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ